มาแต่เช้าเลยอะ
ใช่เรายังไม่ออกสีอ่ะกูยังไม่ได้กินข้าวเลยเมื่อกี้อ่ะ
ครึ่งแรก ครึ่งหลังเริ่มแล้วครับสีน้ำเงินวิทย์บันเทิง
วิทย์บันเทิงนะ
เบอร์ไม่ใส่ให้สักคนเลย
เอาละเอาทักที่ได้ไปก่อน
เดี๋ยวเล่นแล้วใครอ่ะ เอาเด็กมาสิ
โอ้โหนี่โดน เกือบไปครับ ปั๊บเนี่ย สีม่วงครับ จากแถวหนองวัวของห้วยยังครับ
ปั๊บเน็ตใช่ไหม
มีรอบที่6นี่
รอบสอง
บ่าย
ยิงกับปั๊บเน็ตซ้ำอีกทีดาบสองไม่ได้ครับซ้ำอีกทีดาบสามก็ไม่ได้ ดอกดาบที่สี่แตกไปนิดครับลูกปิ่นไส้ก้อยออกนะครับ หมายเลขห้า เบิร์ดยังไม่ได้มาใส่เบอร์ให้เลยเบิร์ด
โทษนะเนี่ยรอบนี้
เบิร์ดอุ่นแก้ว
ตลอด
โอ้จ่ายทะลุมา ไปผ่านผู้สาวประตูเรียกมาได้ครับธีรวัฒน์จันแดง วินบันเทิงได้บอล ชงเองกินเองครับออกด้านข้างเลยครับ ปั๊บเน็ตจะได้ทุ่มครับ
เช้า ในวิ่งเยอะเลยเช้า
มาให้ ศักดาคำบรรลือ
ผู้ที่สีของมัน
และสุประชัยคำบรรลือศักดาลือ หมายเลขศักดา
ฟันลัน
ลงมาให้ชัยธนทรจริงสันเทียออกบอล มาได้ไหม
เอ๊ะ
วิรยุทธ์อุ่นแก้วเคลียร์ทิ้งออกมา
เสือมันเยอะ เสือมันคล้ายๆกันเลยแต่ ม่วงก็เงินเข้ม
ศักดาคำบรรลือลงมาถึง หมายเลข6ฝั่งนี้ กันตะพงศ์ดอนเทพเปิดโอ้ยตัดเบิร์ดไปครับตรงนี้ หมายเลข4ประเชนวัดผู้ครับไปทุ่มครับทั้งฝั่งทีมปั๊บเนี่ย
โทษเปล่าคุณที
ทุ่มไปข้างศีรษะฟาวทุ่มผิดเปลี่ยนข้างทุ่ม ไม่ผ่านกองหลังหมายเลข5บล็อกไว้อยู่ครับตรงนี้ ทั้งฝั่งนู้นครับหมายเลข5ทวิศักดิ์ ทำบอลออกไปครับทั้งฝั่งทีมวิทย์บันเทิงยังนำอยู่ครับสีน้ำเงินสนามธงสีส้ม รุ่นประชาชนทั่วไปรอบ2รอบ16ทีมครับ ศักดาคำบรรลือเปิดมาของปั๊บเน็ต ไปผ่านชัยธนทรจริงสันเทียมงทงไป โอ้กระเจน เดี๋ยวได้บอลอยู่ทางฝั่งนี้ ออกมาศักดาคำบรรลือ ศักดาไหลขวาเข้ากลางมา โอ้โดนบล็อกไว้โดย อาเชนครับ เชนวัดผู้แต่ทุ่มอีกครั้งปั๊บเนี่ยตามอยู่ครับสีม่วง อาจจะมีการเปลี่ยนตัว วิทย์บันเทิง เอาอาเชนวัดผู้ออกไปครับ คนที่ลงไปไม่ทราบชื่อเหมือนกัน เรืองศักดิ์ เริ่มเกมใหม่ครับผู้รักษาประตูวีรยุทธ์อุ่นแก้ว ออกขวามา เอามี ปั๊บเน็ตเปิดตรงนี้ หมายออกครับตรงนี้ ทางฝั่งทีมวิทย์บันเทิงนำอยู่ครับสีน้ำเงิน ครึ่งเวลาหลัง ขวามาสารพันครับตรงนี้เข้าในนะ เอาขวาไม่ทิ้ง กด ปั๊บเด็ดจับบอลหลุดครับตรงนี้ได้วิทย์บันเทิง ปั๊บเด็ดแปรสวนกลับ โอ้ไม่ถึงนะครับศูนย์หน้า ถึงทางครึ่งหลังครับยังนำอยู่ครับสีน้ำเงิน ต่อสวนไปเตะครับ เปลี่ยนมาศักดายิงไกลครับมา สามอีกทีตรงตัวผู้สาวตูวิรยุทธ์อุ่นแก้ว เตะสุดคูเปิดมา ลงถึงผู้สาวตูฝั่งนี้ครับ จิรวัฒน์จันแดง วิรยุทธ์รับสบายครับตรงนี้ออกขวามา กรพงศ์ดอนเทศเปิดมาให้กับหมายเลข3ทันไหม ไม่ใส่เบอร์ให้ สาวตูสาดยาวสวนไม่ผ่านชัยธนทรจริงสันเทียศักดาคำลือปั๊บเน็ตได้ครับศักดา โดน สกัดออกครับ กรพงศ์ดอนเทศในทุ่มครับทั้งฝั่งทีมปั๊บเน็ตศักดาคำลือ ศักดาทุ่มมา ตรงนี้ ดึงบอลหนีไม่ได้ครับตรงนี้ ออกมา ให้ทางทวีศักดิ์ ประชาติล็อกรถไหลเร็วมาคืนหลัง ปั๊บเน็ตได้บอลครับ ลูกนี้ปั๊บเน็ตอนุราช วายุนุหอมออกขวาไป วิรยุทธ์อุ่นแก้วผู้รักษาประตูวิทย์บันเทิงปล่อยออกไปครับ สีน้ำเงินยังนำอยู่ครับครึ่งเวลาหลังสนามธงสีส้มสีม่วงปั๊บเน็ตจาก อ่างทองห้วยยั้งหนองหัววัวเขตอำเภอบางกระต่าย เกี่ยวมาสวยครับตรงนี้ ใหม่แล้วเอาบอลลงได้ครับทวีศักดิ์มา เปิดไปให้ ตามออกไปครับกฤษดา แต่มุมของทางฝั่งทีม วิทย์บันเทิงครับ
ไม่ครับ
12 ปี
เด็กมันไม่มามันไม่แข่งกีฬาสีครับ
แล้ว
มันเหนื่อยมันไม่มาเยอะเลยครับ ต้องเปลี่ยนชื่อ
ไปแล้วสัปดาห์ยิงไกลอ่ะตรงนี้ไม่ตรงกรอบครับข้ามคานไป เด่นสบายขึ้นคู่ต่อไป สนามสอง เดี๋ยวฟังโค้ชสกประกาศแล้วครับ สนามสอง ธงสีส้ม ผู้รักษาประตูของทางฝั่งปั๊บ วิทย์บันเทิงครับวีรยุทธ์อุ่นแก้วเปิดมา โอ้โหเกือบไปเหมือนกัน หมายเลขสองฝั่งนี้ครับกฤษดาซ้ำศาสตร์หม่งกลับหลัง ชัยธนทรหม่งโค้งมาติดปั๊บเน็ตชัยธนทรจริงสันเทีย เปิดทะลุมา ไปได้ไหม ยิงสวนผู้รักษาประตูเรียบร้อย หมายเลขสามครับประตูที่สามพอดีเลยครับไม่ได้ใส่เบอร์ให้ วิทย์บันเทิงนำเป็น 3-0 แล้วครับ ผู้ตัดสินสงกรานต์อิ่มคำปานุวีหมด ครึ่งเวลาหลังครับผลปรากฏว่าทีมวิทย์บันเทิงครับ
ประชาชนครับ
สีน้ำเงิน
สนาม2วังราชพบนาทองคำซิตี้นะครับ สนาม2นะครับ อีกสนามหนึ่งครับต่อสุดท้ายเด็ก12ขวบนะครับฟิวสตาร์พบสารัตนะครับ